แล้วเกมยืดเยื้อในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ย
ครับ
ใครได้ประโยชน์อ่ะใครเสียประโยชน์อ่ะ
อ้าว
มาดูนี่
อันแรกเลยนะฮะประเทศเสียหายครับจากสุญญากาศที่ยาวขึ้น
ไม่ต้องบอกไม่ต้องเถียงกันเลยว่าไม่เสียหายนายกยังทำหน้าที่ต่อไปได้ทำหน้าที่ต่อไปได้แต่หลายๆคน wait and see หลายๆคนเล่นบริบทเกมทางการเมืองที่ชวนน่าสนใจอย่างยิ่ง
อันแรกเลยต้องบอกข้าราชการก่อนละที่พี่โอเกริ่นน่ะเกียร์ว่าง เห็นนะฮะคือไม่เต็มร้อยเกียร์ไม่เข้าเต็มร้อย
เห็นไหม เอาต่อมา
ตอนนี้บัญชีรายชื่อนายกคนอื่นๆเนี่ย ที่มีแต่ละพรรคเนี่ยนะได้ลุ้นนะ ยิ่งความไม่แน่นอนทางการเมืองมากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสเขามีเท่านั้นแต่ถ้าการเมืองนิ่งเนี่ยแข็งแกร่งเนี่ยโอกาสตรงนี้จะลิบหลี่ลง
ใช่ ถูก
แม้จะมีบ้างแต่ลิบหลี่ลงแต่ตราบใดที่เกิดสุญญากาศที่ยาวนานเนี่ยทุกคนก็มีความหวังทุกคนก็ได้ลุ้น
ถามว่าเอาคนที่บอกว่าบัญชีแล้วกันบัญชีรายชื่อที่เสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี มีใครบ้าง
อันนี้ในฝั่ง
ถ้าเกิดว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเกิดหกล้มขึ้นมาเนี่ยยุ่งเลยนะ
นี่ในฝั่งของรัฐบาลแล้วกัน
ฝั่งรัฐบาลเพื่อไทยมีคุณแพทองธารชินวัตร
ครับ
มีอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริ
ครับ
อดีตอัยการสูงสุดท่านหนู
ตอนนี้ก็เรียกหนูสีเหลือง
ฮะ
หนูเสื้อเหลือง
<laughs> ท่านหนูและลุงป้อมครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ลุงป้อม ตอนนี้ลุงป้อมก็ประชุมลูกพรรคเห็นภาพมา2 สัปดาห์ติดต่อกันแล้วครับทานข้าวกับลูกพรรคทุกวันอังคาร
นี่
อันนี้เห็นแล้วครับ
พี่วีไม่พอนะ
ครับ
ทานข้าวแล้วตอนนี้มีคนแกนนำ
ครับ
ไปเชิญไปเรียก ไปชวนเชิญ บรรดาผู้ได้รับการเลือกเป็นสวมาทานข้าวที่ป่าลอยต่อด้วย
เห็นแล้วเหรอ
<laughs> เส้นทางของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ไม่ได้โรยโดยกลีบกุหลาบครับจนบัดนี้การทำหน้าที่ นายกรัฐมนตรี อย่างยืดเยื้อยาวนานจากชะตากรรมที่อยู่ในมือของศาลรัฐธรรมนูญครับ
แน่นอนครับวันนี้มี2ประเด็นใหญ่ที่มีอาจจะส่งผลต่อการกำหนดทิศทางการเมืองแต่สิ่งที่ยังยืดเยื้อยังไม่ชัดเจนก็คือคดีของนายกนะเพราะตอนนี้ศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบอกแล้วว่าต้องไปรอวันที่
ครับ
24 กรกฎาคม ประชุมอีกครั้งหนึ่งถึงจะกำหนดได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย จะวินิจฉัยคดีนายกเมื่อไหร่
นั่นแสดงว่าศาลรัฐธรรมนูญมีการถกแถลงและ
ครับ
มีการพูดคุยหารือกัน โดย มีความเห็นแย้งกันในหลายๆเรื่อง
ครับ
ชะตากรรมของนายกรัฐมนตรีจึงยืดยาวออกไปพ้นโน้น
ยืดเยื้อไปเลย
พ้น รัฐพิธีอันสำคัญด้วย
ก็ตอนนี้ก็คือเหตุผลว่านัดอีกรอบหนึ่งมี2เรื่อง
นี่ คือ
ขอข้อมูลเพิ่ม
กับ
รอคำชี้แจงไม่แน่ใจรอคำชี้แจงจากฝ่ายไหน
ดูนะ พี่วีดูนะ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาโดยการอภิปราย
ครับอภิปราย
พี่วีดูนะ แล้วเห็นว่าเพื่อประโยชน์แก่การพิจารณาให้เรียกข้อมูลเพิ่มเติม
ข้อมูลเพิ่มเลย
และรอฟังคำชี้แจงและพยานหลักฐานจากหน่วยงานหรือบุคคลซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้เรียกไปก่อนหน้านี้
ซึ่งตอนนั้นศาลรัฐธรรมนูญเรียกทั้งสองฝ่ายครับฝ่ายของนายกและก็ฝ่ายของ40 สวนี่
กำหนดนัดพิจารณารอบต่อไป 24 กรกฎาคมวันนี้นับมือวันนี้วันที่ 10 อีก 14 วัน โอ้
14 วัน 14 วันยังไม่รู้ว่าจะนัดวินิจฉัยไหม
มาดูคดีของนายกรัฐมนตรีที่ติดบ่วงอยู่เดินหน้าก็ลำบากถอยหลังก็ไม่ได้
ก็
นะครับเดินหน้าก็ไปหลายคนก็ยังไม่มั่นใจ 17 พฤษภาคม 2567 ครับ บ่วงมาจากไหนสว 40 คนโยนบ่วงปึ้ง
ครับ
ยื่นชื่อถอดถอนนายกรัฐมนตรีปมไหนปมตั้ง รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพิชิตชื่นบาน
และที่สำคัญเป็นไฮไลท์ก็คือ 23 พฤษภาศาลรับคำร้องฮะ
โอ้รับคำร้องไปพิจารณาครับ
แม้ นี่ไง
12 มิถุนายนศาลมีคำสั่งให้คู่กรณียื่นบัญชีระบุพยานหลักฐานภายใน 17 มิถุนา
17 12 มิถุนา17 มิถุนาคิดว่าศาลจะนัดคำวินิจฉัยแต่ไม่ใช่ครับ
ครับ
18 มิถุนาครับให้หน่วยงานและบุคคลเกี่ยวข้องจัดทำความเห็นตามประเด็นที่ศาลกำหนดยื่นไปใน15 วันแล้ว โอ้โหก็มาถึง10 กรกฎาคมเรียกข้อมูลเพิ่มเติม
นี่
รอคำชี้แจงจากหน่วยงานและบุคคลนู่นต้องไปนัดอีกที24 กรกฎาคม
รวมตอนนี้รวมเวลาตั้งแต่
ตั้งแต่วันรับคำร้องเหรอ
ยื่นชื่อถอดถอนและ
ใช่
รับคำร้อง 23 พฤษภาคมและให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
ครับ
จนบัดป่านนี้กี่วัน
นี่ไงฮะ
ฮะ
นี่ไงนับจาก23 พฤษภาเนี่ยวันที่ศาลรับคำร้องเนี่ยถึงวันนี้นะไม่ใช่ถึง24นะเพราะจริงๆเราต้องถึง24มันต้องเพราะยังสุญญากาศอยู่ใช่ไหมเพราะยังไม่ตัดสินเนี่ย48แล้วฮะเพราะฉะนั้น48วันนับ24ถ้าสมมุติว่า24นะเอาสมมุติแล้วกันศาลนัดวินิจฉัยเลยโอเค
ครับ
หลักฐานเพิ่มเติมชัดเจนหมดแล้วนัดวินิจฉัยพอจะนัดวินิจฉัยมันต้อง15บวก1 15 วันบวก 1อ๋อนู่นแหละ
ทอดไป ไม่น้อยกว่า ทอดไปไม่น้อยกว่า15วัน
ก็คือ15บวก1 ก็ถ้า15 บวก1ก็นู่นแหละอย่างเร็วก็9
ก็ 10
สิงหา 9 สิงหา
คุณ
นับจาก 23 เนี่ยไป 79 วัน
นับเร็วกว่านายกรัฐมนตรีอีกนี่
ไป 28 29 วัน 27 28 29 วันเนี่ยคดีของท่านอดีตนายกประยุทธ์จันทร์โอชา 38นะ จบครับ
38 จบแต่ของนายกนี่
38
48 วันยังไม่ได้ข้อยุติ
แต่ถ้าแนวโน้มแบบนี้ถ้า 24 นัดวินิจฉัยเนี่ยก็10มากกว่า 15 วันเนี่ยก็คือ 15 บวก 1 เนี่ย 9 สิงหานี่ก็โอ้โห70 80 วันอะ
การยืดระยะเวลาจากการเรียกพยานหลักฐานแม้ว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน จะยังทำหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรี
ครับ
แต่ในเชิงเซนติเมนต์หรือความเชื่อมั่น ตอนนี้สะท้อนออกมาจากภาคการลงทุนในต่างประเทศครับ
ครับ
นักลงทุนต่างประเทศพูดคุยกันเรื่องนี้เรื่องเดียวคือวิตกกังวลเกี่ยวกับเส้นทางการเมืองของนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยครับ
ต้องบอกว่า เรื่องของสวไม่ยื้อแล้วสวเนี่ยสายสีนี่สวเนี่ยไม่ยื้อเนี่ยสายอะไรสายสีน้ำเงิน
สายสีน้ำเงินมุดดินไปแล้ว
ไปแล้วไปเร็วแล้วแต่สองสีเนี่ยก็คือสีแดงกับสีส้มเนี่ยดูจะถูกวิบากกรรมนะจะยื้อนะนี่มันอ่านแบบมองการเมืองได้ระดับหนึ่งนะ
ดูแดง
แดง
นายกรัฐมนตรีนี่ใส่สีน้ำเงินก็จริงแต่มาในฐานะตัวแทนสายแดงคือเพื่อไทย
ยืดเยื้อ
ยืดเยื้อ
ถูกล็อกอยู่ไหม
ถูกล็อกอยู่
ของก้าวไกลถูกล็อกอยู่ไหมตอนนี้
ก้าวไกลตอนนี้ก็ถูกล็อกอยู่ในชั้นศาลการ เรียกสอบสวนและขอข้อมูลเพิ่มเติมและต่อสู้ในบริบททาง เหตุและผลครับจากมาตรา 112 ครับ
อ้าว
ล็อกอยู่ทั้งสองคดี เหมือนและต่างกันยังไงบ้าง
กรณีของพลเอกประยุทธ์เนี่ยตุลาการ4 เสียงที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ตอนนั้น
มี4 คน
5 เสียงเนี่ยให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ
คนที่ตอนพลเอกประยุทธ์ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย4 เสียงที่ไม่เห็นด้วยประกอบด้วยท่านวรวิทย์กังสศิเทียนท่านเป็น ประธานศาลรัฐธรรมนูญในขณะนั้น
เกษียณมาแล้วนะ
ปัจจุบัน ครบวาระไปคุณท่านอาจารย์อุดมสิทธิวิรัตธรรมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านบรรจงศักดิ์วงศ์ปราดและท่านปัญญาอุชาชนครับ
ครับ
มานายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินมี5ตุลาการนะครับที่เห็นว่าไม่ต้อง มี5ตุลาการไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
ไม่ต้องหยุดพอดีของท่านเอกประยุทธ์ได้แค่4ไงส่วนอีก5ให้หยุดเลยสุดท้ายพลเอกประยุทธ์หยุดไป38 วัน
ใช่ หยุดไป38 วัน
ลุงป้อมรักษาการ
ใจบันดาลแรงทันทีเลย
แล้วก็พอฝั่งของนายกเศรษฐาเนี่ย ไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ความต่างความเหมือนนี่ไม่เห็นแล้วนะแต่เวลาในการวินิจฉัยเนี่ย
ครับ
ห่างกันเยอะอย่างที่บอกคือพลเอกประยุทธ์เนี่ย38
ห่างกันเยอะห่างกันเยอะ
วันนะแต่ท่านนายกเศรษฐาถ้าดูจากไทม์ไลน์เนี่ยไม่ต่ำกว่า80 วัน
นี่
อยู่ประมาณ78ถึง80 วัน
ความเหมือนในความต่าง
ครับ
แล้วเกมยืดเยื้อในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ย
ครับ
ใครได้ประโยชน์อ่ะใครเสียประโยชน์อ่ะ
อ้าว
มาดูนี่
อันแรกเลยนะฮะประเทศเสียหายครับจากสุญญากาศที่ยาวขึ้น
ไม่ต้องบอกไม่ต้องเถียงกันเลยว่าไม่เสียหายนายกยังทำหน้าที่ต่อไปได้ทำหน้าที่ต่อไปได้แต่หลายๆคน wait and see หลายๆคนเล่นบริบทเกมทางการเมืองที่ชวนน่าสนใจอย่างยิ่ง
อันแรกเลยต้องบอกข้าราชการก่อนละที่พี่โอเกริ่นน่ะเกียร์ว่าง เห็นนะฮะคือไม่เต็มร้อยอ่ะเกียร์ไม่เข้าเต็มร้อย
เห็นไหม เอา
ต้องรอ
พูดง่ายๆนะ
ครับ
ทำยังไงก็เดินไม่เร็วอ่ะ
เดินไม่เร็วแต่เดินไม่เร็ว
ต่อมา
อันที่สามการเมืองขาดเสียภาพฮะต้องบอกว่าสถานการณ์ที่เป็นสุญญากาศทางการเมืองเสถียรภาพการเมืองเนี่ยเริ่มตั้งข้อสงสัยแล้ว
พี่วีนอกเหนือจากเกมการเมือง
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ขาดเสถียรภาพพรรคร่วมดูนะแม้แต่สสในพรรคเพื่อไทยเองหลายคนก็เริ่มสำแดงเดชสำแดงเดชเหตุง่ายๆ
ใช่ ครับ
หนึ่งผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยนะ เป็น ได้รับแต่งตั้งไปด้วยนะบอกว่านายกเลิกเดินทางไปต่างประเทศได้แล้วมาทำงานที่ทำเนียบส่งเสียงออกมาดังๆบอกเราเรื่องหนึ่ง
ครับ
voice มันออกมาแล้ว ต่อมา
ตอนนี้บัญชีรายชื่อนายกคนอื่นๆเนี่ย ที่มีแต่ละพรรคเนี่ยนะได้ลุ้นนะ ยิ่งความไม่แน่นอนทางการเมืองมากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสเขามีเท่านั้นแต่ถ้าการเมืองนิ่งเนี่ยแข็งแกร่งเนี่ยโอกาสตรงนี้จะลิบหลี่ลง
ใช่ ถูก
แม้จะมีบ้างแต่ลิบหลี่ลงแต่ตราบใดที่เกิดสุญญากาศที่ยาวนานเนี่ยทุกคนก็มีความหวังทุกคนก็ได้ลุ้น
คนที่มีบัญชีรายชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีจากการเสนอชื่อของพรรคการเมือง
ทุกพรรค ครับ
ไปดูเลยครับ
ครับ
ทุกคนมีความหวังหมดเลย
อันที่5นะฮะการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญเนี่ยต้องบอกไม่ราบลื่นนะฮะ
ไม่ราบรื่น
ไม่ราบลื่นนะมันก็ใกล้เคียงกับข้าราชการเกียร์ว่างแต่มันมีหลายบริบทอื่นที่มากกว่าในการขับเคลื่อนนโยบายครับ
ใช่ เห็นไหมล่ะ การสั่งการการบังคับบัญชามันมีปัญหาในเชิงอำนาจครับ
ครับ
และ ถามว่าเอาคนที่บอกว่าบัญชีแล้วกันบัญชีรายชื่อที่เสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี มีใครบ้าง
อันนี้ได้ฟัง
ถ้าเกิดว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเกิดหกล้มขึ้นมาเนี่ยยุ่งเลยนะ
นี่ในฝั่งของรัฐบาลแล้วกัน
ฝั่งรัฐบาลเพื่อไทยมีคุณแพทองธารชินวัตร
ครับ
มีอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริ
ครับ
อดีตอัยการสูงสุด
ครับ
ต่อมามี ท่านหนู
ตอนนี้ก็เรียกหนูสีเหลือง
นะ
หนูเสื้อเหลือง
<laughs> ท่านหนูอนุทินชาญวีรกูล
ครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยวันก่อนไปใส่ไอ้นี่ไอ้เนี่ยผีตาโขนนะจ๊ะ และ ลุงป้อมครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ลุงป้อม ตอนนี้ลุงป้อมก็ประชุมลูกพรรคเห็นภาพมา2 สัปดาห์ติดต่อกันแล้วครับทานข้าวกับลูกพรรคทุกวันอังคาร
นี่
อันนี้เห็นแล้วครับ
พี่วีไม่พอนะ
ครับ
ทานข้าวแล้วตอนนี้มีคนแกนนำ
ครับ
ไปเชิญไปเรียก ไปชวนเชิญ บรรดาผู้ได้รับการเลือกเป็นสวมาทานข้าวที่ป่ารอยต่อด้วย
เห็นแล้วเหรอ
<laughs> ไม่ธรรมดา
แล้วขากลับแต่ละคนมีถุงอะไรเพิ่มไหม
ไม่รู้
ได้ถุงอาหารกลับไหม
เดี๋ยวสักวันนึงเดี๋ยวผมกับพี่วีลองเข้าไปป่าดูดิ
นี่ไม่สัมภาษณ์ลุงป้อมนานแล้วนะก็อยากสัมภาษณ์ลุงป้อมนะ
<laughs> ใช่ ใช่
แล้วก็อีกคนหนึ่งคือตัวแทนจากพรรครวมไทยสร้างชาตินะบัญชีรายชื่อคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนี่
นี่เห็นไหมล่ะคนเหล่านี้มันเหมือนมีลมพัดเย็นสบายสบาย คดีนายกรัฐมนตรีที่ยืดเยื้อพี่วีบอกว่าถ้านับไทม์ไลน์
โอ้78 วันอย่างน้อย
นัดพิจารณาอีกรอบนึงคือวันที่ 24 ถ้าถกเถียงอภิปรายกันเป็นข้อยุติ ทอดเวลาไปอีก 15 บวก 1 นั่นหมายถึงนายกรัฐมนตรี เจอกับดักไปร่วม2 เดือนกว่าๆนะ
โอ้ก็78วันเป็นอย่างน้อยอ่ะ
สิงหาคมเราจะเห็นอนาคตทางการเมืองอีกมิติหนึ่งหรือไม่ ชวนติดตามครับ